สวัสดีเช้าวันใหม่ อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะว้ายลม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 หิมะตกนะคะ เราก็จะขับรถไปทำงานเช่นเคยค่ะ ขับไปทำงาน ได้ขับไปทำงานก็ต้องไปส่งคุณลูกชายด้วยนะคะ นี่ อู้ลมแรง เอาขยะไปทิ้ง สวัสดีเช้านี้ที่ออสโล ขับรถไปทำงานนะคะ ก่อนไปทำงานเราก็ไปส่งคุณลูกชายก่อน ลูกชายอีสานเป็น VIP จับรถทีใดได้ไปส่งทุกทีนี่คือบรรยากาศวันนี้ <laughs> โอ้ยหิมะค่ะหิมะ เจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมากได้ขับรถไปทำงานนะคะ9 โมงเช้าแล้วนะคะ เงียบเหงาเลย เราจะไปทำงานสายหรือเปล่าเข้างาน9 โมงนี่8 โมง 45แล้ว โมรอแต่คุณชายดูค่ะหิมะ เมื่อไหร่จะหมดนี่ โอ้ลื่นก็ลื่นนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตคนต่างแดนเผชิญกับความรื่นของหิมะ ถ้าปั่นจักรยานนี่ โอ้โห มันเลยพะยะค่ะ นี่เมื่อวานปั่นจักรยานมาตัวนี้นะคะ เนี่ย หลุมบ่อนี่ไม่ใช่อะไรน้ำแข็งอยู่ข้างล่างค่ะ เส้นทางของชีวิต นี่ค่ะหิมะตกโปรยปรายค่ะ ถ้าไม่หนาวนี่อากาศเมื่อวานพอดีนะคะ วันนี้หนาวมาอีกพี่น้องคะชีวิต โอ้จับราวจับราวกลัวลื่น กลัวมันรื่น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหิมะ เราไม่อยากเสียเวลากับการปิดแล้วก็คล้องไว้เลยค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้หิมะใต้น้ำแข็งว้าทักทายเพื่อนร่วมงานเป็นธรรมดานะคะ ถ้าเราทักทายเพื่อนร่วมงานเราก็จะแบบว่า สดชื่น โลกนี้เป็นของสันชีวิตต่างแดนดีนะกะว่าจะวิ่งออกกำลังกายมาทำงาน ไม่รู้ว่าหิมะตกมิน่าคุณสามีบอกว่ามื้ออื่นเอารถไปได้เลยนะตื่นขึ้นมาหิมะโปรยปลายลมก็แรง ถ้าปั่นจักรยานมานี่ข่อยไปบ่ถึงไสดอกอะดูหิมะมันก็หนาประมาณนี้ <laughs> ออกป่าด้วยวันนี้ พระเจ้าช่วยไปค่ะเดินไประวังลื่นระวังลื่น ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะเนี่ย นี่ บรรยากาศเช้าแต่งตัวให้นักเรียนเรียบร้อยนะคะ ลมหนาวก็แรงไปค่ะหูลมแรงมากเลยค่ะดูว่าแรงขนาดไหน ลมลมลม มันก็จะหนาวเพิ่มขึ้นตะโกวี Det blåser, det blåser ลมแรงลมแรง
Dere går ut av porten? Nei, bare innenfor gjerdene og innenfor portene.
เรามาสนามเด็กเล่นนะคะวันนี้ ลมแรงดูหิมะโปรยปลายค่ะบนหลังคา สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดในเมืองหนาว Ja.
Han er syk.
Nei. Da blir vi oss. หิวเขาค่ะหิวเขา
Men han vet ikke om han er syk i morgen.
Ja.
Han er syk i dag.
อ้าว ว้าย ลมมาค่ะ กินข้าวกลางหิมะตกกับนักเรียนค่ะ
De som er ferdig å spise, kan bare gå ifra. Begynne å leke. De som er ferdig å spise, bare gå ifra med en gang. Trenger ikke vente.
Voksen kan pakke. Du,
Ja, så.
Maxim, hva skjer? Nei, hun dytter ikke, det er litt trang. Skal gjemme deg.
Ja.
Sånn er det livet, dere.
Av og til er det litt trangt. Det må vi klare å leve med.
Helt riktig.
Det er full av snø.
Ja. Sånn. Vær så god. Hæ? โอ้ เราก็ต้องช่วยเด็กนะคะ ช่วยเด็ก เราก็ต้องกินข้าวด้วย ช่วยด้วย
Kan dere rydde sitteunderlaget også?
Ja. Hvis du klarer bare gjøre.
Jeg klarer ikke.
Ja.
Kan jeg få gå ut, eller?
Ja. Vent litt. มาจากข้างนอกมันหนาวนะคะ สดนอนเลยค่ะ ข้าวต้มร้อนๆ อาการไม่ปกติ เด็กก็ร้องไห้กระจองงอแงเพราะหนาว 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ อยู่ในหิมะ โอ้ พอเห็นลำบากขนาดนี้ ไม่อยากใช้เงินเลยค่ะ ลมหิมะก็ยังแดงอยู่ ชื่นใจ กินเสร็จเราก็จะทำอาหารให้นักเรียน อาหารสำหรับนักเรียนนะคะ ก็มีชีสขนมปัง นี่แหละ แล้วก็ตับบดค่ะ ตับบด ตกทั้งวันเลยจริงๆนะคะเนี่ย ลมแรงมากเลย ดีนะไม่ปั่นจักรยานมาทำงาน กะว่าจะวิ่งมาทำงานหรือปั่นจักรยานแล้วเชียว ตกลงมา ไม่เคยขาดหาย ตอนนี้จะบอกว่าอากาศน่าเป็นห่วงนะคะ ดูหิมะตกทั้งวันค่ะ ก็จะเยอะ <coughs> กว่าปกตินะคะ อาการเจ็บคอดื่มชาตั้งแต่เลิกจาก ทำไอ้นั่นแล้วค่ะ จากออกไปข้างนอกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ลุยเดินไปหิมะ
นะคะ
หนาขนาดไหน เส้นทางเดินชีวิตของเรา โอ้ โอ้ เรือที่ขับรถมา
ลือหิมะ
ปั่นจักรยานมานี่ ต้องคลานกลับบ้านแน่เลยค่ะ ไม่รู้ว่ารถเพชรอุ่นหรือเปล่า เมื่อกี้ลืม อุ่นเครื่องไว้นานนะ นี่กวาดหิมะนะคะ กวาดหิมะ กลับไปถึงบ้านกวาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาการไม่สบาย นี่ กวาดก่อนออก หิมะยังตกนะคะ งานนี้ขึ้นเตียงเลยค่ะ หลังเลิกงาน โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อาการน่าเป็นห่วงพรุ่งนี้ไม่รู้จะดีหรือเปล่า เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดี
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.